อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวท่อ NLK นะครับ ของตรงรุ่นก็อ่าไม่ใช่ตรงรุ่น EXCITER หนึ่งห้าศูนย์ นะครับอ่าคออ่าไซส์ สามสิบสอง มิลนะครับโอเคเราจะมา ลองนะครับว่าอ่าเสียงยังไงเสียงดังหรือว่าอ่าธรรมดาโอเคเราจะเริ่มเปิดนะครับบิสมิลลาห์ ถ้าเราไม่บิดนะครับมันเสียง คล้ายๆของของเดิมนะครับ ไม่ดังนะครับ อ่า ได้ยินไหมไม่ดังนะครับ อ่ามันลั่นนิดหน่อย กว่าเดิมแต่ถ้าเราอยู่ด้านหน้านะครับ เสียงมันเหมือนของของเดิมเลยนะครับแต่ เวลาเราเราบิดนะครับ อ่าครับเป็นไงนะครับใครสนใจทักมาดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่เหลือแค่ชุดเดียวนะครับใครใครได้ตัวคุ้มมากนะครับเพราะว่าราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ